สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหน Season 2 นะคะ วันนี้น้องหนิงอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สถานที่ท่องเที่ยววันนี้น้องหนิงบอกเลยว่าเป็นคน request เอง เพราะเป็นคนรักทะเลมากๆ และที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือถนนเลียบชายทะเลเขาพลายดำนะคะ น้องหนิงยืนอยู่ตรงจุดที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ ตอนนี้ขออนุญาตไปถ่ายรูปเก็บความสวย แล้วก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะ ไปค่ะ
เขาพลายดำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งทะเลใต้ ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งใน อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ห่างจากจังหวัดนครศรีธรรมราช 86 กิโลเมตร และเขาพลายดำยังคงสภาพป่าที่สมบูรณ์ เขาพลายดำได้รับฉายาเป็นมังกรทะเลใต้อย่างสมภาคภูมิ เป็นภูเขาที่ติดทะเลเป็นรอยต่ออำเภอขนอมและอำเภอสิชล มีหาดที่สวยงามคือ บริเวณหาดท้องยาง มีสัตว์ป่าประเภทกินพืชอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง เช่น กระจง กวาง และนกนานาชนิด น้องหนิงไม่รอช้าค่ะ ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
บอกเลยนะคะว่ามาเที่ยวทะเลทีไรเนี่ยหัวใจมาเต้นคอมจังหวะ เฮ้ยได้ด้วยเหรอ <laughs> เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบสามารถอยู่กับทะเลได้แบบทุกเวลาเลยนะคะ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไม่รักทำไมเขาถึงไม่รักทำไมเขาถึงไม่รักทำไมเขาถึงไม่ทำไมเขาถึงไม่รักทำไมเขาถึงไม่ เจ็บปวดอะได้เหรอ เฮ้ย เจ็บจัง <laughs> และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้น้องหนิงบอกเลยยังไงก็คือเต็ม5แน่นอนนะคะ หมดเวลาชมความสวยงามของเราแล้ว ช่วงหน้าน้องหนิงจะพาทุกท่านไปดูผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และเป็นตัวช่วยบำรุงในยามที่สุขภาพเราอ่อนแอด้วยค่ะ จะเป็นอะไรนั้น มาเลยจ้า หัวใจเต้นคอมจังหวะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนธนพรรังนกแท้จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของรังนกเนี่ยเครื่องดื่มที่ทำมาจากรังนกเนี่ยทุกคนต้องทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีราคาค่อนข้างสูง และวันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับรังนกแห้งกันบ้าง ก่อนอื่นต้องขอแนะนำวิทยากรหนุ่มหล่อหนึ่งท่านนะคะพี่กิติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
รังนกแห้งค่ะพี่กิติเป็นยังไงอธิบายให้หนูฟังหน่อยค่ะ
ครับ ก็รังนกแห้งก็คือมาจากของนกแอ่นกินรังนะครับ ที่ว่าเราเลี้ยงกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือนกตามธรรมชาติสมัยก่อนก็เป็นรังนกที่ว่าอยู่ตามถ้ำกลางทะเลอะไรแบบนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้นกก็อพยพย้ายที่มาอยู่ตามแหล่งที่ว่าคนสร้างอาคารที่พักอาศัยได้แล้วตอนนี้ครับ
ตามถ้ำค่ะค่ะ อ๋อเขามาเองเหรอคะ
เขามาเองครับ แล้วก็เราก็ต้องแบบมีวิธีการนิดนึงก็อาจจะสร้างอาคารแล้วก็เปิดเสียงเรียก
เพื่อล่อเขาเข้ามา
ช่วง ใช่ครับ แต่ว่ายุคแรกๆนี้มันจะอพยพมาอยู่ตามบ้านร้างอะไรพวกนั้นตามวัดตามอะไรพวกนี้ก่อน
อื พออย่างเงี้ยหนูพอนึกออกแล้ว
ครับ
ทีแรกไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วพี่เอานกนางแอ่นแบบจำนวนมากเนี่ยมาจากไหนแล้วทำไมถึงเกิดไอเดียการทำรังนกแห้งขึ้นมาคะ
น่าจะเป็นเรื่องของราคามากกว่าครับเป็นที่ต้องการขอ่งตลาดแบบของคนจีนนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
ราคาค่อนข้างสูง
ราคาสูง แล้วก็ค่อยหาวิธีการพยายามหาวิธีการที่จะให้นกมาอยู่เยอะๆจะได้เก็บรังขาย
อืมตอนนี้มีนกทั้งหมดทั้งมวลประมาณกี่ตัวคะ
ครับ นกนี้น่าจะอยู่ประมาณล้านกว่าครับเป็นล้าน
ล้านกว่าตัวล้านกว่าตัว
เป็นล้าน ใช่ครับแล้วก็บ้านรังนกนี้ก็ตกประมาณ30,000กว่าหลังนะตอนนี้รวมทั้งประเทศไทยนี้สามารถที่จะสร้างบ้านนกได้ทุกจังหวัดตอนนี้ครับมีอยู่ทุกภาคเลยครับ
โอ้ โห โห อื
ครับ
มแล้วพี่กิติเนี่ยทำวิสาหกิจตรงเนี้ยมาทั้งหมดกี่ปีแล้วอะคะ
ทำมาทั้งหมดประมาณ13ปีกว่าแล้วครับที่ว่าเลี้ยงนกอะไรมาเนี่ยครับ
อืมแล้วก็คือเปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ถูกต้อง
ใช่ครับทำถูกต้องใช่ครับ
13 ปี พี่กิติคะรังนกแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะชิ้นชนิดมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
ใช่ครับแตกต่างกันนะครับมีชื่อเรียกแตกต่างกันนะครับเอายกตัวอย่าง
อ่ะ เอามาเลยค่ะ
ก่อนอันนี้เหมือนเป็นรังนกดิบนะครับถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นรังนกดิบเขาเรียกว่ารังนกที่ว่ายังมีขนเราเพิ่งเก็บมาจากบ้านนกนะครับอันนี้เพิ่งเก็บมาร้อนๆเลยครับแล้วก็ยังไม่ทำความสะอาดขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเอาไปทำความสะอาดก่อนนะครับโดยผ่านน้ำแล้วก็ไปหยิบขนออกนะครับ
ค่ะ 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 จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับรังแบบนี้ก็เป็นรังนกมาจากถ้ำเหมือนกันแต่ว่ามาอาศัยอยู่ตามบ้านคนเขาเรียกว่าเป็นรังนกดำนะครับนกแอ่นกินรังชนิดที่ว่ารังดำจะมีขนเยอะนิดนึงนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเยอะกว่าอย่างอื่นถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นรังนกบ้านเหมือนกันนะครับแต่ว่า มาจากบ้านนกที่ว่าเขาไม่ได้ทำความสะอาดขี้ไม่ได้กวาดขี้มันบ่อยๆนะครับเขาเรียกรังนกเลือดนะครับ
อืมแต่สีแบบนี้คือทานได้เหรอคะ
ตัวแบบนี้ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดคนจีนจะชอบมากกว่ารังนกสีขาวอีกแบบนี้ครับเขาถือว่าจะเป็นเข้าสูตรยาอะไรของเขาเนี่ยครับแล้วก็ออกสีเหลืองๆแบบนี้จริงๆแล้วก็
ค่ะ โอ้ อื มค่ะ
รังนกอ่ะสีจริงๆที่ว่ามันแตกต่างกันก็มาจาก การเกาะสร้างรังที่ว่าเหมือนความชื้นหรือว่าอุณหภูมิภายในบ้านด้วยนะครับมันก็จะมีผลต่อรังนะครับ
ราคาแต่ละตัวค่ะ
ราคาแต่ละตัวนะครับก็จะมีชื่อเรียก
ค่ะ
นี่แบบนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรังนกคุกกี้ครับถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นชิ้นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็ตกประมาณกิโล 30,000 บาทต่อกิโลนะครับราคาถือว่ารังนกคุกกี้นี้ก็จะราคาต่ำสุดแล้วครับแล้วก็เป็นรังนกถ้าเป็นรังแบบนี้นะครับจะเอาไปจิกสดได้ราคาจะค่อนข้างสูงเพราะว่าจะเป็นรังรูปทรงเปลนะครับรังยาสูงสุดแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสัก 6-7 หมื่นถึงแสนนึงครับนี่ขายภายในประเทศนะครับถ้าส่งเข้า
โอ้โห
ไปที่จีนนี่ก็กิโลนึงก็ใช่ครับถึง
คูณเข้าไปเลย โอ้โห
2-3 แสนครับต่อกิโลนะครับ
อุ๊ยขนลุกราคาแบบราคาแรงมาก
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้เห็นว่าพี่กิติเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับมาศึกษาข้อมูลได้ครับเพราะว่าที่ผมจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้บ้านรังนกไทยแล้วก็เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับทางใครก็ได้ครับที่ว่าสนใจในธุรกิจนี้ครับ
ค่ะ อ่ะ อ่ะ ทีเนี้ยพอหนูฟังเนี่ยถ้าหนูเป็นคนทั่วไปนะหนูฟังแล้วแบบอุ๊ยเห็นมูลค่าเงินมันเยอะจังเลย
ครับ
หนูอยากเลี้ยงมั่งหนูเปิดเลยหนูเปิดบ้านเลี้ยงนกเนี่ยมีไหมคะที่แบบนกไม่ออกรังให้หนูเลย
ครับ เยอะครับที่ว่านกไม่เข้านี้กว่า
โอ้โห
50% นะครับจากข้อมูลที่เรามีอยู่ที่ว่าเหมือน
อืม
30,000 หลังนี่ก็คือมีนกอยู่ที่ว่าได้ผลน่ะก็แค่ประมาณสัก 10-20% นะที่ว่านกเยอะจริงๆอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
แล้วก็นกอยู่ปลายๆนี่อาจจะประมาณสัก 20-30% ก็รวมแล้วไม่เกิน 50อะครับที่นกไม่อยู่เลยก็มีเป็นถึง 50% นะครับ
อืม โอ้โห
50 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
งั้น ถ้างั้นก็อย่าลงทุนไปเสี่ยงเลยค่ะ
ไม่ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับก็คือใครจะเลี้ยงต้องศึกษาข้อมูลก่อน
<laughs> ให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
แต่ผมก็คิดว่ามันเป็นทุกธุรกิจแหละที่ว่าเราจะทำอะไรจะลงทุนอะไรก็คือต้องศึกษาข้อมูลก่อน
ค่ะ แล้วแบบเนี้ยค่ะพี่กิติค่ะนกนางแอ่นที่พี่เลี้ยงเนี่ยเขาสามารถผลิตรังให้พี่ได้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ใช่ครับถ้าปริมาณนกของที่บ้านนกที่ว่ามีนกเยอะนี่ก็จะมีรังให้เราเก็บได้ทั้งปีครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วปีเดือนหนึ่งก็ประมาณสักครั้งหรือว่า2 ครั้งนะครับ
อ
ก็แล้วแต่นืกจะสร้างรังไม่พร้อมกันแต่จะมีรังที่เก็บได้ทั้งปีเลย
ม อืมก็อ๋อก็แสดงว่าอ๋อสามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้ว
ใช่ครับ เก็บได้ตลอดทั้งปี
ประโยชน์ของมันนะคะพี่กิติเด่นๆเลยคือเรื่องอะไรอะคะ
ประโยชน์นี้น่าจะเป็นคุณค่าทางแบบสารอาหารที่ว่าอยู่ในรังนกมากกว่าครับ
ค่ะ
มีกรดอะมิโนมีโปรตีนอะไรต่างๆนะครับที่ว่า
อืม
นักวิจัยของทางประเทศจีนของทางฮ่องกงของอะไรแบบนี้ครับมีข้อมูลค่อนข้างชัดแล้วก็เยอะมากนะครับตอนนี้
อื
ว่ารังนกนี้สามารถช่วยต้านทานสร้างภูมิต้านทานอะไรป้องกันเชื้อไวรัสพวกไข้หวัดใหญ่พวกอะไรต่างๆได้นะครับ
ม อื ม อืม ก็หลายอย่าง
ใช่ครับก็เลยคนจีนนิยมมากครับ
รายได้ ก่อนและหลังเกิดโควิดอะค่ะแตกต่างกันไหมคะ
รายได้ ครับช่วงที่ว่า หลังโควิดแล้วนี่มันก็กระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกลานประมูลอะไรช่วงที่ว่าเป็นหนักตอนนั้นก็จะปิดไปทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันดีอยู่อย่างที่ว่าเราสามารถเก็บเป็นรังนกแห้งไว้เนี่ยก็คือถึงว่าเราเก็บเอาไว้มันก็ไม่เสียครับมันก็สามารถอยู่ได้
อืม อ๋อ
เป็นปี2 ปีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องทำให้เป็นแบบลักษณะรังแห้งแบบนี้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อย่าให้มีความชื้นอยู่รังก็จะไม่เสียหายราคาก็ยังได้อยู่แต่ว่า
อืม
ถ้าไว้นานอาจจะเป็นปีหรือว่า2ปีแค่เพียงแค่สีมันออกจะเป็นสีเหลืองสีอะไรไปสักนิดนึงแค่นั้นเองแต่รังยังขายได้ปกติ
ค่ะ อ๋อยังขายได้ปกติ
ใช่ครับเพราะมันก็กระทบนะครับ
สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าค่ะพี่กิติสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
ใช่ว่าติดต่อได้ทางเพจได้เลยครับเพจของธนพรรังนกแท้นะครับหรือว่าเพจของศูนย์เรียนรู้บ้านรังนกไทยก็มีเพจอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะโทร สอบถามรายละเอียดได้โดยตรงอีกเบอร์นะครับเบอร์
ค่ะ
กิตินะครับของ092นะครับ286 7899นะครับ ครับ
มีไลน์ไหมคะ
ไลน์ก็มีครับไลน์กิติเบอร์นี้ครับไลน์ของกิติ
อ๋ออันนี้หนูขอเองเผื่อแบบ <laughs> ดีลธุรกิจ
ได้ครับครับ
อ่ะล่ะวันนี้มาถึงแล้วหนูอยากจะลองได้ทำอะไรดูบ้างอะค่ะพี่กิติอยากพาไปทำอะไร
ครับ ก็ลองเดี๋ยววันนี้ก็พาไปสอนล้างรังนกเลยก็ได้ครับ
แต่ว่าเห็นบอกว่าถ้าจะล้างนี่ก็คือห้ามให้เสียหายเลยอันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะว่าแบบหนูอาจจะต้องทำ
ก็ระมัดระวังนิดนึงครับระมัดระวังทำได้อยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับ
เหมือนเป็นการกดดันนิดนึง
ครับก่อนจะไปเดี๋ยวเพิ่มพลังกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปล้างรังนกเนี่ยครับ
อืม <laughs> เหมือนรู้เลยเนาะว่าหิวน้ำ
เดี๋ยวเพิ่มพลังจากรังนกแท้กันนิดนึงแล้วกันนะครับ
<laughs> อ่า
ล้างแล้วก็ต้มจากรังนกดูเนื้อมันนะครับเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นรังนกแท้ไอ้นี่ไม่
นี่ โอ้ นี่ให้หนู
มีน้ำตาลนะครับ
หมด5แก้วเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับชิมไปทั้งหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวว่าลองดูว่าเลือกดูว่าจะได้สักรังหนึ่งหรือเปล่า
โอ้
<laughs> ชิมไปหมด5แก้วเลยก็ได้ครับเลือกให้ได้แค่รังเดียวพี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแรงแล้วครับ
อะไร งั้นหนูชิมเลยนะ
ครับครับชิมเลยครับ
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เอาแก้วที่สอง <laughs> เป็นไงบ้างครับรสชาติรังนกแท้จะเป็นแบบนี้แหละครับ
มันดูมีเนื้อมากกว่าที่เคยกินแบบตาม
ใช่ใช่ครับ
กระปุกทั่วๆไปอะไรเงี้ย
เราต้มแบบไม่ใส่น้ำตาลก็ยังได้นะครับเหมือนจริงๆแล้วเวลาให้ผู้ป่วยที่ว่าพักฟื้นแผลผ่าตัดอะไรพวกนี้ครับส่วนใหญ่เขาจะนิยมกินกัน จะช่วยได้เราไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือว่าผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ครับ
อร่อยนะคะไม่หวานด้วย
หมดเลยทั้ง5แก้วไปเลย
โอ้ย หมดนี่หนูกินกี่บาทเนี่ยพี่
<laughs> ก็แก้วละ100เท่ากับขวดหนึ่งของเท่ากับขวดหนึ่งของรังนกท้องตลาดนะครับ
ไปพอหอมปากหอมคอแล้วไปทำล้างรังกันดีกว่าค่ะ
ครับครับได้ครับ
ค่ะ
ไปดูที่โรงล้างรังนกกันเลย
ไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะที่พี่กิติจะพาเรามาล้างรังนกเอาตอนแรกคิดไว้ไม่ได้แบบอลังการแบบนี้นี่คือแบบจริงจังมากมีฟงมีไฟมีอูตอนแรกคิดว่าแบบล้างกับน้ำเปล่าเงี้ยแบบพอเห็นอย่างนี้หนูไม่กล้าทำเลยนะจริงๆกลัวของเขาเสียหาย
ใช่ครับไม่เสียหายแล้วครับเราก็พยายามแบบระมัดระวังนิดนึงก็ต้องฝึกครับนี่ก็คือเป็นโรงล้างรังนกนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับก็ใช้น้ำที่ว่ากรองอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ผ่านในการตรวจอย่างดีนะครับแล้วก็ให้เพื่อให้รังนกยังคงแบบรูปรังทรงสวยอยู่แล้วก็สีอะไรก็ยังแบบเหมือนเดิมอยู่ครับ
อืม
ลองดูได้เลยครับ
ลองไหม <laughs> เอาก็เอา
<laughs> ครับ อธิบายนิดนึงอธิบายนิดนึงเพื่อจะได้รังยังอยู่ในสภาพปกติ <laughs>
หุย
ปกติรังนก
มันทำรังขึ้นไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเส้นมันจะอยู่อย่างนี้เราก็จะต้องหยิกแนวนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราหยิกแนวนี้เส้นมันจะขาดหมด
ค่ะ อาค่ะ
เราแหวก
โอ้โฮมันอยู่ทุกมุมเลยนี่คุณพี่
ใช่ค่ะ
งั้นหนูไม่ทำแล้ว
มันละเอียดอ่ะ วันนี้จะเสร็จไหมเล่า
อย่างนั้นค่ะ
เออ ได้ไปแล้วครับหนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้น
อารมณ์เหมือนแบบถอนขนจักแร้
เออ
ได้ไหมครับพอได้นะ
ไม่น่าได้นะคะนี่นั่งมาจะชั่วโมงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วรังนะ
หนูใกล้จะหมดความอดทนแล้วค่ะ
เอาล่ะก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยเกี่ยวกับการทำรังนกนางแอ่นนะคะ
ครับ ง่ายไหมครับ
มันก็ รายละเอียดมันเยอะแยะมากเลยค่ะพี่กิติคะใช่ใช่วันนี้ต้องกลับขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
อืมครับครับ ครับครับครับ
สอนบรรยายต่างๆเกี่ยวกับการทำรังนกอย่างถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับยินดีครับครับ
แล้วก็สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือว่าอยากจะเข้ามาเรียนรู้
ได้เลยครับยินดีเลยครับทั้งสอนเลี้ยงนกแล้วก็ทำความสะอาดก็สอนได้ครับ
ก็ ค่ะสามารถเข้ามาติดต่อได้ทางวิสาหกิจชุมชนโดยตรงหรือว่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาช้อปปิ้งนะคะก็สามารถช้อปปิ้งในสไตล์
ครับ
New Normal ได้ที่ www.chumchonyimdai.com และ Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.นั่นเองนะคะและ EP หน้าสวยจะพาไปดูที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่กิติมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับครับสวัสดีครับ
สวยจะดีมีแจกจ้าวันนี้แจกเป็นหนังสือเครื่องมือทำมาหากินเลยนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะจะเขียนวิธีการดูแลนกนางแอ่นนะคะทุกอย่างอย่างถูกต้องโดยคุณพี่กิตินั่นเองนะคะคำถามวันนี้ก็มีอยู่ว่ารูปแบบของรังชนิดใดที่มีมูลค่าสูงที่สุดนะคะระหว่างรังมุมและรังเปนะคะวันนี้แจกให้5รางวัลเลยนะคะคำตอบก็อยู่ในคลิปเรียบร้อยแล้วย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะคะรอแจกเหมือนเดิมค่ะ และในยุคนี้นะคะก็สามารถช้อปปิ้งแบบ New Normal นะคะสามารถดูสินค้าได้ในเพจ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.หรือสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนโดยตรงได้ที่เพจ Facebook ธนพรเบิร์สเนสแต่หากอยากจะเลือกซื้อสินค้าชุมชนอื่นๆก็สามารถเลือกผ่านได้2ช่องทางค่ะนั่นก็คือ www.chumchonyimdai.com และ Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ซึ่งจะมีสินค้าภายใต้โครงการชุมชนยิ้มได้มากมายให้เลือกชมเลือกช็อปลองเข้าไปดูกันได้นะคะ